สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่กับคุณสิรีย่องหาญหรือพี่ติ๋วนะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดง โดยมีอาจารย์เบิ้มเป็นผู้ถ่ายทอดวิชามโนสัมผัสนะคะ วันนี้พี่เขาจะมาแบ่งปันประสบการณ์ให้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ติ๋ว
สวัสดีค่ะ
พี่คะก่อนที่พี่จะมาฝึกวิชามโนสัมผัสก่อนหน้านี้นะคะ พี่เคยฝึกปฏิบัติแนวไหนมาบ้างคะ
ก็ฝึกมาที่ต่อเนื่องก็คือยุบหนอพองหนอที่วัดอัมพวันหลวงพ่อจรัญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่วัดถ้ำชีสายโกเอนก้าค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นอาจารย์ผู้หญิงจะสอนอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็พุทโธมั่งบางวัดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเหตุใดพี่ถึงได้เข้ามาสู่วิชามโนสัมผัสคะ
ก็พอดีเพื่อนที่รู้จักก็คือคุณสมนะคะ เขามาฝึกก่อนแล้วก็ชวนมาค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นที่วัดเนรันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วิชานี้ฝึกยากไหมคะพี่
ไม่ยากค่ะ
ค่ะ
ไม่ยาก
ค่ะ แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนที่พี่จะฝึกและหลังฝึกเป็นยังไงบ้างคะ อยากให้พี่เล่าประสบการณ์นิดนึงค่ะ
ก่อนที่จะฝึกเหรอคะ เราก็คือเราก็ผ่านมาหลาย <laughs> หลายหลายแบบนะคะ
ค่ะ
ฝึกมาหลายๆแบบ ทีนี้พอเรามาเจอมโนสัมผัส ก็ดูดูแตกต่างจากที่เราเคยฝึกมา
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้สงสัยอะไร เพราะว่าเราคิดว่าดีก็คือดีอย่างนี้ค่ะ ก็เลยฝึกมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วฝึกอะไรบ้างคะ วิชามโนสัมผัสเริ่มแรกเลยค่ะ ให้พี่เล่านิดนึง เผื่อผู้ชมเขาอยากจะฟังว่า เอ๊ะ วิชานี้ฝึกยังไงค่ะ
อ๋อ ก็คือจากเทียนค่ะ
ค่ะ จากเทียน
เทียนที่อาจารย์ลงบารมีมา มีเทียนปู่ใหญ่ เทียนปู่โตค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วฝึกยังไงคะพี่ พอได้เทียนมาแล้วฝึกไงคะ
ก็กำเทียนค่ะ
กำเพื่ออะไรคะพี่
เพื่อน้อม
อ่าสีเหลืองก่อนก็ได้ค่ะ
น้อม สีเหลืองก็คือปู่ใหญ่นะคะ ปู่ใหญ่เทพโลกอุดร ก็คือน้อม
ค่ะ น้อมคลื่นบารมี
น้อมคลื่นบารมีของปู่ใหญ่ค่ะค่ะ
ค่ะ จากเทียน
จากเทียนค่ะ
ค่ะ เข้ามาสู่ที่
เข้ามาสู่ที่
จิต
จิตของเราค่ะค่ะ
ค่ะเพื่ออะไรคะพี่
ถ้าถามพี่เหรอเพื่ออะไร เราก็น้อมหาบารมีของปู่ค่ะบารมีของครูบาอาจารย์ค่ะค่ะ
ของครูบาอาจารย์ ค่ะ แล้วช่วงกำหนดน้อมแผ่พี่ทำไงคะ
น้อมแผ่
พี่ พี่ใช้บารมีของใครคะ พี่เชิญบารมีของใครคะ
ก็หมายถึงตอนฝึกใหม่ๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ตามที่อาจารย์บอกค่ะ ก็คือ
คือ คือเผื่อผู้ชมสนใจค่ะ พี่พูดอธิบายนิดนึงว่าน้อมแผ่แล้วน้อมบารมีของใครแผ่ออกไป
อ๋อ ถ้าน้อมแผ่ ถ้าว่าประจำวันก็คือ
ค่ะ
ปู่โตค่ะ ปู่โตสมเด็จโตพรหมรังสีค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่
ค่ะ
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงคะพี่ระหว่างที่ปฏิบัติอยู่อะค่ะ
ก็ถ้าถามพี่ปฏิบัติ ก็ดีค่ะรู้สึกดีตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ เราก็น้อมมาเรื่อยๆค่ะน้อมมาเรื่อยๆจนเข้าหลักสูตรไหนไหนที่อาจารย์
สอน
สอนค่ะก็มาเรื่อยๆจนถึงทุกวันทีนี้อาจนี่พูดตามก็อาจจะไม่ต่อเนื่องมั่งแต่เราก็ยังมีอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ อ่าในจิตของเรา
ในในจิตของเราค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ทิ้งไปเลยค่ะ
แล้วก่อนหน้าที่พี่จะมาฝึกเนี่ยพี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมคะ
โอ้ยมากมายค่ะ
แล้วพี่เอาวิชามโนสัมผัสเนี่ยมาดำเนินยังไงกับปัญหาและอุปสรรคคะมาจัดการยังไงคะ
ก็เวลาเราเครียดนะคะคือคิดว่าทุกคนก็คงมีความเครียดแหละค่ะ
ค่ะ
เราก็น้อมบารมีครูบาอาจารย์
ค่ะ
ดูเหมือนจะโล่งไปโล่งเบาไปตาม ตามเหตุนะคะ
ค่ะ
ก็จะแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้ว วิชานี้เราใช้ประโยชน์อะไรในการดำเนินชีวิตคะพี่
ดำเนินชีวิตสำหรับพี่มันไม่ได้มากมายหรอก <laughs> ก็
ค่ะ ช่วยได้บ้างไหมคะพี่
ก็ช่วยได้อะค่ะช่วยได้อย่างน้อยๆเราพอเราเกิดความทุกข์ใจหรือเราไม่สบายใจเราก็ยัง
ค่ะ
คิดถึงครูบาอาจารย์ว่าเออท่านยังดูเราอยู่นะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อื มค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่อยากจะแนะนำน้องที่จะมาฝึกอะค่ะ ว่าแนวทางการฝึกนี่ยากไหมฝึกแล้วเป็นยังไงอะไรเปลี่ยนไปมั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่อยากจะแนะนำยังไงคะพี่
สำหรับน้องที่มาฝึกใหม่นะคะ ในแนวทางนี้ไม่ไม่ยุ่งยาก แล้วก็ ถ้าเราใส่ใจสักหน่อยนึง
ค่ะ
แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ย จะต้องต่อเนื่องหน่อย ต่อเนื่องในการฝึกหน่อย แต่ว่าอุปสรรคของคนเรามัน มันเยอะอันนี้เข้าใจแต่ถ้าเราน้อมใจมั่ง ที่สำคัญก็คือต้องน้อมใจหา
ค่ะ
ต้องน้อมใจหาแล้วก็ ตั้งใจใหม่ๆเนี่ยก็คือยอมรับว่าฝึกสมัยวัดในลานนี่จะ จะจะเต็มที่อะค่ะทีนี้พอมีปัญหามาช่วงหลังก็ผ่อนผ่อนไปมั่งแต่เราก็ไม่ทิ้ง
ค่ะ
ไม่ทิ้งแล้วเราก็เหมือนเหมือนกับ ทำให้ใจเราเนี่ย มีพลังใจมีกำลังใจที่จะสู้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้น้องๆลองฝึกดูนะคะใครที่ยังไม่เคยฝึกก็ลองดูแล้วก็จะรู้ด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ
ว่ามันจะรับผลยังไงค่ะ
พี่ติ๋วเคยทรงคลื่นของครูบาอาจารย์ไหมคะ หมายถึงว่าน้อมคลื่นจากอ่าอากาศ ทรงคลื่นอยู่กับตัวเองอยู่กับครูบาอาจารย์อยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยพี่ทำไหมคะ
ก็ส่งนะคะบางทีก็เราก็สวดมนต์ ก็ส่ง น้อมครูบาอาจารย์น้อมบารมีพระพุทธองค์ ก็ถึง ก็รู้สึกดีนะคะ เหมือนที่อาจารย์สอนมา เพียงแต่ว่า อาจจะตามสภาพ <laughs> บางครั้งเราก็หงุดหงิดมากอะไรเงี้ยเราก็พยายามเย็นลงเย็นลงแล้วก็
อืม
น้อมน้อมมาช่วยประโลมใจเราเองอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วหลังการดูจิตของพี่นี่พี่ใช้แนวทางยังไงคะ
ดูจิตเหรอ
คือเราไม่เอาจิตเราส่งออกไปภายนอกแต่เราจะดูจิตของเรา อยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแนวทางของพี่พี่ดูยังไงคะ
สำหรับพี่เหรอเวลาพี่เครียดมากๆเราก็ <laughs> คิดถึงครูบาอาจารย์อย่างเดียวค่ะ
อืมค่ะ
รูปไหนที่เรา รูปไหนองค์ไหน ที่เราแบบเราเคยฝึกมาเราเคยนั่นมาเราก็น้อมมันทำให้เราคลายไปได้เยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราก็หันกลับมามองตัวเอง ว่าเราต้องอยู่ให้ได้แค่นี้แหละค่ะ
อืม ค่ะ
สำหรับตัวพี่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรจะแนะนำอีกไหมคะพี่
ก็คืออยากให้ คนที่ฝึกใหม่ลองฝึกเองค่ะถึงจะรู้แนะนำไปถ้าคุณไม่ฝึกมันก็เหมือนเดิมค่ะก็ต้องลองดูเองค่ะ
ค่ะ
ถึงจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรถ้าถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ <laughs> ก็นี่แหละค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ติ๋วมากนะคะที่มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้นะคะพี่
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ